ครับอยู่กับผมนะครับผม ตัดจาก EP ที่แล้วนะครับที่ผม หนี monster นะครับขึ้นต้นไม้ณตอนนี้ ก็ยังไม่ได้ลง ลงไม่ได้ <laughs> ผมลงไม่ได้ครับ ข้างล่าง เพื่อนเต็มเลย มีแต่ monster นี่เห็นไหม ตาเอ นี่เป็นไงซอมบี้หนัง ซอมบี้ ผมลงไม่ได้ครับท่านผู้ชม ผมลงไม่ได้ ต้องร้อยรุ่งสางนะครับผม ต้องรุ่งสางนะครับผมถึงจะ ลงจาก นี้ได้ ณตอนนี้ มันเต็มข้างล่างเลย ดูมันสิ โอ้ my god นี่ ลงไม่ได้เลยนี่ชุดทอง เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย skeleton ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ท่านผู้ชม กูทำไงดี ชิบหายแล้ว ถ้าผมวิ่งตอนนี้เนี่ยผมตายแน่นอนเลยเนี่ย ชุดเกราะก็ไม่มีอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่มี ชิบหายแล้ว ท่านผู้ชม มีทางอื่นไหม ไม่งั้นก็ต้องรอให้รุ่งสางเพราะว่า ถ้าวิ่งไปทางแบบเนี้ยผมว่า ธนูน่าจะเต็มตัวผมแน่นอน อุ้ยแน่นอนแน่นอนโอเคพูดผิด เฮ้ยเฮียแล้วไงล่ะพ่อมา ผมต้องรีบแล้ว ไม่ ไม่งั้นนี่ผมตายแน่นอน ผมต้องหาทางละ ซอมบี้ไอเวน ขออภัยครับมีคำหยาบขอโทษที โอ้โห เฮ้ยเหี้ยเหี้ย ใจเย็นเกียวตันใจเย็นเกียวตัน ผมต้องหมอบอ่ะผมต้องหมอบอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าถ้าผมยืนนี่ เต็ม ถ้าเอลูกดอกธนูน่าจะเต็มตัวผมแน่นอน โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม นู่นอีกแล้วก็นู่นแล้วไอ้ตัวชุดเกราะมันหายไปไหน ถ้าผมฆ่าตัวนั้นได้ผมน่าจะได้ชุดเกราะทองนะ เกราะทอง enchant ซะด้วย กินอะไรยังไม่กิน เป็นการเปลืองเมื่อไหร่จะเช้าครับเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะเช้ากัน Monster I am the monster The monster เกียวตัน นี่ แม่นธนูซะด้วย ถ้าโดนมันยิงนี่ร่วงเลยนะถ้าไปใกล้ๆ creeper ข้างหลังก็อีก3ตัว ไปไหนแล้วตัวหนึ่ง ใกล้จะเช้าแล้วเนี่ย นี่ใกล้แล้ว นี่ใกล้เช้า แล้วเอ้ย เช้าแล้ว พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ มาแล้วเย้ เฮ้ยเฮีย creeper จิบหายแล้ว วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่ง ผมต้องกลับไปเอา เตาเผา เตาเผาไปไหนดูดิ ตกลงผมจะทิ้งเตาเผาไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าผมกลับไปเอานี่ผมตายแน่นอน โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โนเตาเผาหาย เดี๋ยวจะหาถ้ำนะครับหาเอาถ่านเพราะว่าถ้าเราไม่มีท็อตนี่เราตายแน่นอน เฮ้ย หนังอะไรวะ เนื้อกระต่ายนะครับตอนนี้เราได้เนื้อกระต่ายมา เฮ้ย ฝีมือใครกันแน่ เสียงแมวใส่ร้อง ปึ๊บ ตัดไม้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีถ่านนะครับเพราะว่าเราต้องการ ถ่านมากมายตอนนี้ เราต้องใช้ไม้ก่อนนะในการเผา สิ่งสำคัญตอนนี้คืออาหาร ที่พักยังไม่ต้องทำผจญภัยไปก่อน นะครับผม <coughs> ตอนนี้ก็เป็น EP 2เห็นไหม เดี๋ยวผมดูถ่าน ตรงนี้ทางคุ้นๆเหมือน เคยมา เอ้ยเจ็บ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  อ๋อเคยมาแล้วตรงนี้ ถ้าเคยมาเราก็ต้อง เดินไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าข้ามไปฝั่งขนู้นเห็นไหม ผมจะไปทางนู้น ตอนนี้เลือดลด นี่ก็หาถ้ำในการขุดเพชร ผจญภัยไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมเผา อาหารก่อน อาจจะได้เดินทางเยอะๆ creeper ต้องระวังครับเพราะว่า creeper มันไม่เหมือน monster ตัวที่เคยเจอว่า มันอยู่กลางแดดได้ ต้องระวังครับแบบเวลาตัดไม้อย่างเงี้ยมันจะย่องหลังมาตุยตูด พอมันตุยตูดแล้วเราจะตายเอ๊ะ ได้แล้วนี่ ทีนี้ก็ผจญภัยกันได้ครับผม เราจะเดินตามความฝัน แหลกๆต้องขออภัยนะครับ ไปทางนู้น แต่เราจะไม่วิ่งนะเพราะว่าเรามีอาหารน้อย เฮ้ย จริงจาก ท่านผู้ชม โอ้ตัดไม้ไปก่อน ไบโอมหิมะเนี่ยแบบคือมันจะมี เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่ามัน ชื่อเรียกว่าอะไรแต่ว่า มันจะใหญ่กว่าไบโอมอื่นตัวที่เคยเจอมาเลย เป็นบ้านสวยมากเฮ้ยหน้าผาหิน เฮ้ยเห็นถ่านมาทุกคน นู่นนู่นนู่นถ่าน โอเคเดี๋ยวว่าจะไปขุดถ่านก่อนนะครับ เฮ้ยเหล็ก เจอเอ้ยเหี้ยหมี และสุดท้ายเราก็เจอแล้วนะครับผมเราเจอถ่านแล้วโอเค แต่ถ่านน้อยจังอะ หมีเหี้ยกูระแวงหมีว่ะ ติดหาแล้ววะอ๋อ โทษนะครับคำหยาบคาย โอ้ยเกือบถึง เรามาถึงเหล็กแล้วนะครับผมทุกคน เราจะขุดเหล็กกัน เพราะว่าตอนนี้เราต้องการ มีดดาบเหล็กนะครับเพราะว่า pickaxe เหล็กยังไม่ต้องนะเพราะว่า เราต้องการดาบเหล็กในการ ฆ่า monster สิ่งสำคัญเลยเหล็กเนี่ย เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเหล็ก นี่เราได้มาแล้วทีนี้เราก็ไปขุดถ่านนะครับ อะไร ผู้สาว นี่นะครับผม ถ่าน เราจะออกเดินทางแถวตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม เฮ้ย เหี้ย อุ้ย เกือบตายมึง โทษ โทษนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับกับคำหยาบคาย โอ้ย ทีนี้ก็เตรียมตัวขึ้นไปด้านบนนะครับผม เอา เฮ้ย อะไรวะ ผิด นี่ หิมะอันนี้ ก้อนหิมะนะครับ หิมะนะ ไม่ใช่หิน เอ้ย ถ่าน เหี้ยอะไรเหี้ย เฮ้ย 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 เกือบตาย ไอ้เวร เออ โทษทีครับ หยาบ โอ้ย อย่า เพิ่งจะตื่นมา แฟนผมเองนะครับผม เราเจอถ่านแล้วนะครับ เอ้ย อย่าเพิ่ง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ค่อยต่อ EP 2 นะครับ